สวัสดีครับพี่น้องเจาะลูกหนังครับต้นปวีณจาก FM 99 นะครับ เราจะไปกันที่เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษรอบเพลย์ออฟนะครับโคเวนทรีซิตี้ครับเจอกับซันเดอร์แลนด์นะครับผู้นี้เตะกันตี 2ครับ เจ้าถิ่นกลับมาได้ครับ หลังจากที่แพ้ติดต่อกันในลีกครับ ด้วยชัยชนะ 2-0 เหนือบริสเบิลโบในนัดสุดท้ายของฤดูกาลครับทำให้พวกเขาผ่านเข้ามาสู่รอบเพลย์ออฟนี้ได้สำเร็จนะครับเดอะสกายบลูครับจะดีใจที่ได้แข่งรอบรองชนะเลิศในบ้านตัวเองก่อนนะครับ เนื่องจากว่าทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดชนะถึง 7 จาก 8 เกมหลังสุดนะครับที่เล่นที่สนามของตัวเองนะครับส่วนซันเดอร์แลนด์ครับมีเครื่องหมายคำถามมากมายครับก่อนที่จะเข้ามาสู่รอบเพลย์ออฟนี้ครับโดยพวกเขานี่จัดชุดใหญ่เลยนะครับในเกมล่าสุดครับแพ้คาบ้านให้กับ Queen's Park Rangers ทีมซึ่งไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับในนัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับแนวต้านครับออกมาเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับที่เป็นต่ออยู่นิดหน่อยครับโคเวนทรีกำลังอยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงนะครับจะมีความมั่นใจเต็มที่ว่าพวกเขาจะสร้างความได้เปรียบนะครับก่อนที่จะต้องไปเยือนในเลกที่2นะครับมองแล้วครับเจ้าถิ่นฟอร์มร้อนแรงกว่านะครับมีโอกาสนะครับที่จะเก็บชัยชนะในเกมนี้ไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เชียร์โคเวนทรีซิตี้ครับ